คำถามยอดฮิตจากลูกค้าร้านนวดและร้านสปา ที่ร้านมีผ้าแบบยกพับยาวๆ บ้างไหมคะ มีค่ะ แล้ววันนี้ทางร้านจะพามาชมโกดังสต็อกผ้าปูเตียงนวดของเอมจิตต์กันแบบเต็มๆ ปกติเรามักถ่ายให้ดูแค่ตัวอย่างผืนเล็กๆ แต่วันนี้ยกมาให้ดูกันทั้งกองผ้าเลย นี่ค่ะ เต็มโกดังจริงๆ มีทั้งผ้าลายไทยพิมพ์ทองที่ปูแล้วช่วยให้บรรยากาศร้านดูหรูขึ้นทันที และผ้าเอมจิตต์หน้ากว้างพิเศษ เหมาะกับเตียงหลายขนาด ทุกลาย ทุกสี สต็อกพร้อมส่ง ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งมากแค่ไหนก็ไม่มีหมด สำหรับร้านใหญ่ๆ หรือมีหลายสาขา ถ้าอยากได้ผ้าสีเดียว ลายเดียวให้เหมือนกันทั้งร้าน ทางร้านก็จัดให้ได้ครบ พร้อมคุมคุณภาพให้ทุกผืนเหมือนกันเป๊ะ ลูกค้าสามารถสั่งแบบยกพับ 40 เมตร เพื่อไปตัดเองก็ได้ หรือจะให้ทางร้านตัดความยาวตามต้องการก็ทำได้ทันที และบริการนี้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ทุกผืนผ่านการคัดคุณภาพก่อนส่ง ไม่ว่าคุณจะเลือกผ้าพิมพ์ทองที่หรูหรา หรือผ้าลายไทยเรียบๆ สุภาพ ทางร้านก็มีครบ เพราะเรารู้ว่าร้านนวดและร้านสปาแต่ละที่มีสไตล์ไม่เหมือนกัน เราจึงเตรียมสต็อกให้คุณเลือกได้ตามใจ ไม่ว่าคุณจะเปิดร้านขนาดเล็ก กลาง หรือใหญ่ หรือแม้แต่มีหลายสาขาในต่างประเทศ เอมจิตต์พร้อมส่งตรงถึงที่ ดูแลให้ผ้าของคุณพร้อมใช้งานตั้งแต่วันแรก ถ้าอยากดูสีหรือลายไหนเพิ่มเติม ทักแชทมาคุยกับทางร้านได้เลย เรายินดีถ่ายรูปหรือวิดีโอให้ดูแบบละเอียด เพื่อให้คุณมั่นใจก่อนสั่งทุกครั้งค่ะ